เรื่องเล่าผีอำตอนที่สอง แพทแพทมาเล่าเรื่องผีกันอีกเร็ววันนั้นกำลังสนุกเลยสนุกมากเลยวันนั้นน่ะตื่นเต้น ไม่เอาไม่เอา ฉันไม่เล่าอีกแล้วอ่ะไม่เอา ทำไมอ่ะทำไมทำหน้าเหมือนคนกลัวผีอย่างนั้นล่ะ หรือว่าเธอกลัวผีขึ้นมาแล้วอ่ะแพท ใครกลัว ฉันไม่เห็นจะกลัวผีเลยคนอย่างฉันเคยกลัวผีที่ไหน ฉันไปรู้เหรอก็เห็นเธอทำหน้าเหมือนคนกลัวผีอย่างนั้นแหละ ใครกลัว ฉันไม่ได้กลัวสักหน่อยไปอาบน้ำดีกว่ามาพูดเรื่องผีเผลออะไรไร้สาระฉันจะบอกให้นะว่าผีไม่มีจริง แพทรีบตรงเข้าไปอาบน้ำมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงว่าเธอจะเจออะไรหรือเปล่า มีผีอีกไหมวะเนี่ย มี ว้ายผีผีช่วยด้วยช่วยด้วย แพทลนลานออกมาจากห้องน้ำคราวนี้ไม่อาจปกปิดเพื่อนๆได้เพราะตัวเองส่งเสียงกรี๊ดลั่นห้อง ไหนเล่ามาสิ เธอเห็นอะไรเหรอแพททำไมถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นกลัวลนลานออกมาแบบนั้นล่ะ ฉันโดนผีหลอก จริงเหรอ คนไม่กลัวเรื่องผีอย่างเธอเนี่ยนะโดนหลอก อืมมันหลอกฉัน เริ่มจากวันที่ เราเล่าเรื่องผีกันวันนั้นนั่นแหละพอฉันกลับไปที่ห้องนะฉันก็โดนผีอำพวกเธอก็ไม่ยอมปลุกฉัน พอโดนผีอำแล้วฉันก็เจอมันหลอกหลอนตลอดเวลาเลยอะ หุยแล้วอาการผีอำมันเป็นยังไงเหมือนกับทฤษฎีที่เธอว่ามาไหม เหมือนเป๊ะเลย ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรกดทับหายใจก็ไม่ออก มันเห็นภาพหลอนเหมือนพวกเธอเดินมาตลอดเวลาแต่ฉันตะโกนเรียกยังไงพวกเธอก็ไม่หันมาแล้วก็ไม่ยอมปลุกฉันด้วย ฉันไง เรียกเสียงแทบแหบพวกเธอก็ไม่หันมามองฉันสักคน น่ากลัวจังเลยแล้วเธอทำยังไงอะถึงรอดมาได้ ฉันก็ท่องนะโมนะสิไม่รู้ท่องตั้งกี่จบกว่ามันจะสลายหายไปเนี่ยฉันต้องไปหาบทสวดมนต์เพิ่มแล้วว่ามีบทอะไรไล่ผีบ้างเผื่อมันมาอีก มันจะมาอีกเหรอเนี่ย ก็ใช่อะสินางผีตัวนั้นมันบอกว่ามันจะมาอำฉันทุกวันเลย โอ้ยแบบนี้เธอเอาจะเอายังไงอะแพท ฉันคงหลอนไปเองแหละไม่มีอะไรหรอก ฉันไม่เคยไปทำอะไรสักหน่อยผีนั่นมันจะมาอาฆาตแค้นฉันทำไมมันก็คงพูดไปอย่างนั้นเองแหละ แพทบอกแบบนั้นทำหน้าขึงขังเหมือนไม่กลัวแต่ขอลากลับไปนอนที่บ้าน คิดเหรอ ว่าไปนอนที่บ้านจะหนีข้าพ้น นางผาด แพทกลับไปนอนที่บ้านแต่ตอนกลางคืนก็ยังโดนผีตามมาหลอกหลอนตามมาอำ ปล่อยฉันนะปล่อยฉันฉันหายใจไม่ออกออกไปจากตัวฉันนะ แกเคยสัญญากับฉันว่าอย่างไง สัญญาว่าจะตายด้วยกัน สุดท้าย แกก็ปล่อยให้ฉันตายคนเดียวนางผาด อะไรนะ ฉันเนี่ยนะ เคยสัญญาว่าจะตายพร้อมกันกับเธอ บ้าละ ใครมันจะตายพร้อมกันได้ แกอยากรู้ใช่ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรา งั้นก็ไปดู แม่เนียน ฉันรักแม่เนียนนะ รักมาก รักมากยิ่งกว่าชีวิตฉันเอง ฉันก็รักหล่อนนะแม่ผาด แต่เราสองคนเป็นหญิงจะรักกันได้อย่างไร ถ้าเกิดใครรู้ว่าเราสองคนเล่นเพื่อนกัน มีหวังโดนประณามแน่ พ่อแม่ก็คงต้องอับอาย นั่นน่ะสิ ทำไมจะต้องแบ่งแยกเพศด้วย เพศไหนมันก็รักกันได้ทั้งนั้น ฉันน่ะอยากเกิดในยุคสมัยที่มันไม่มีการแบ่งแยกจังเลยอะ นั่นสิ ถ้าเราเกิดเป็นชาย เกิดเป็นหญิง ก็คงจะดีนะ ไม่ใช่เป็นหญิงทั้งคู่แบบนี้ คงต้องรอชาติหน้าแหละ ชาตินี้ยังไงเราก็เกิดเป็นหญิงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เรามาตายพร้อมกันดีไหมแม่ผาด ตายหรือ ใช่ ตายพร้อมกัน ความรักของเราจะได้ไม่มีอุปสรรคอะไรอีก ได้ ฉันจะตายพร้อมหล่อน แล้วทั้งคู่ทั้งเนียนและผาดก็ตัดสินใจที่จะกระโดดน้ำตายพร้อมกัน เนียนค่อยๆจมน้ำตาย แต่ผาดเกิดกลัวว่ายน้ำกลับขึ้นมา เนียนจึงผูกใจเจ็บ แกนางคนเลวนางผาด สับปรับที่สุด ปล่อยให้ข้าตายคนเดียว ทุกข์ทรมานคนเดียว ข้าจะตามจองล้างจองผลาญเอ็งไปทุกภพทุกชาตินางผาด แพทสะดุ้งตื่น เสียใจมากที่ตัวเองเคยทำแบบนั้นกับคนรัก แพทไปทำบุญให้กับเนียน แต่เสียงก็ยังดังก้องในหู กูไม่รับ กูไม่รับผลบุญผลกุศลอะไรของมึงทั้งนั้น อีผาด แพทไม่สบายใจแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เธอตื่นแต่เช้าทำบุญใส่บาตรทุกวัน เธอต้องให้ฉันตายไปเหรอเนียน เธอถึงจะพอใจ เนียนมองแพทที่นั่งหน้าเศร้าอยู่ด้วยความทั้งรักทั้งแค้น แกไม่รู้หรอกว่าฉันต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหนนางผาด ในขณะที่เอ็งไปเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แต่ข้าต้องเป็นวิญญาณเล่ร่อน เพราะข้าตัวตาย ไม่สามารถไปเกิดได้ จนกว่าจะพ้นเวรพ้นกรรม แพทอยู่ในอาการซึมเศร้าจึงคิดจะตายตามเนียนไป เธอกระโดดลงน้ำ แต่เป็นเนียนเองที่กลับมาช่วยเอาไว้ เธอมาช่วยฉันไว้ทำไม ฉันพอใจแล้วที่หล่อนสำนึกผิด ฉันขอโทษนะแม่เนียน ขอโทษจริงๆ ฉันก็ไม่รู้จะกลับไปแก้ไขอดีตชาติตัวเองได้อย่างไร ฉันหมดเวรหมดกรรมหมดความอาฆาตแล้ว ฉันจะไปเกิด ฉันดีใจที่หล่อนจะได้ไปเกิด แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม แล้วแต่บุญแต่กรรม ลาก่อน เนียน เนียน แม่เนียน ร่างของเนียนสลายหายไป แพทตั้งหน้าตั้งตาทำความดีอุทิศส่วนกุศล และอธิษฐานให้ได้เจอกับเนียนอีกครั้ง ไม่ว่าเธอจะเกิดเป็นอะไรก็ตาม ชาติหน้าขอให้เราได้เจอกันอีกนะเนียน แพทกลับไปเรียนหนังสือจนเรียนจบรับปริญญา มีผู้ชายมาชอบมากมาย แต่เธอไม่เคยสนใจ แพทมาถ่ายรูปกันเร็ว เอาสิ หนึ่ง สอง สาม สามสาวต่างก็เรียนจบ หลายปีผ่านไป แตนและต่ายต่างแต่งงาน แต่แพทก็ยังเป็นโสดอยู่จนผ่านไป สิบแปด ปี แพทอายุ สี่สิบ และเธอก็ได้เจอกับหนุ่มน้อยอายุ สิบแปด ปี เธอรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเขามาก เธอมาสมัครงานตำแหน่งฝ่ายขาย คิดว่าตัวเองมีความสามารถอะไร ผมพูดเก่งครับ แค่นี้ จริงใจ ได้ ถ้าเธอคิดว่าตัวเองจริงใจกับงานนี้จริง ฉันจะรับเธอเข้าทำงาน หญิงสาวส่งยิ้มให้เขาอย่างถูกชะตา เธอรู้สึกแปลกๆกับเด็กรุ่นน้องคนนี้ มันทำให้หัวใจสาวใหญ่อย่างเธอหวั่นไหว ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องผีอำค่ะ เรื่องหน้าก็จะเป็นละครชีวิตรักเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบอะไรแบบไหนอยากดูเรื่องผีเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้ค่ะ